เผื่อท่านได้มาคุมสวท เผื่อท่านได้มาคุมสวท
สวัสดีสุรพล
เดินห่างหน่อยครับเดินห่างหน่อย ท่านเลขาครับเดินห่างนิดนึง ท่านนายกครับตรงนี้ด้วยครับท่านนายกครับท่านนายกครับขอไหว้ครั้งครับ
นี่ครับนี่ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านนายกขออนุญาตเดินขึ้นบนผมครับท่านครับ
โทษโทษโทษน้องออฟน้องออฟน้องออฟถอยหลังหน่อยน้องออฟเดี๋ยวนะ
ไปเยี่ยมนะครับ ว่าการ ต้อนรับ ยิ่งแล้วหลังจากนั้น ท่าน นายก รัฐมนตรีกำลังเตรียมมา ขอให้
สรุปประเด็นและอยากขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังดังนี้นะคะ ก็คือเรื่องแรกขอให้สำนักปลัดสำนักนายกนะคะ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบดูแลในเรื่องของศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชน ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนโดยเร็วนะคะและการเก็บเหตุการณ์แก้ไขปัญหาระยะยาว ไม่อยากให้เห็นเกิดปัญหาในแต่ละจังหวัดนั้นซ้ำนะคะ
โอ้โห
<laughs>